ครับบรรยากาศนะครับผมโอ้ คือได้ยินข่าวว่า ศิลปินรับเชิญแพมเพิร์สมาแล้ว โอ้ มายัง
มายัง
ศิลปินแพมเพิร์สมายัง
ถึงแล้วแต่ว่าหาที่จอดรถไง
โอ้ ศิลปินรับเชิญแพมเพิร์สมาแล้ว สวัสดีครับ
ต้มบักคัก
ฮะ
ต้มบัก
ไปนั่งพุ่นเขาไปนั่งในเต็นท์พุ่น
พ่อเมื่อนี้เป็นหอมๆเนาะ
ศิลปินรับเชิญแพมเพิร์สมาแล้ว
โอ้ยพ่อไปโพสต์สัตว์เขากระสือแม่เบิร์ดมาให้น้องหนา
ไปนั่งพุ่นครับไปนั่งพุ่นไปนั่งหน้าไอ้มิวพุ่น ศิลปินมาพี่ย่ามาพี่ ศิลปินรับเชิญแพมเพิร์สมาแล้วโอ้ คุณย่าก็มา คุณลุงก็มา
เดียว
ฮะ
อีกน้อยเดียว 40 โลอีกน้อยเดียวคนบันแทน
บอก มือก็ไปส่งอีกแม่นบ่นี่
ว้ายโนค่ะกลับบ้านเลย
จอดไหนนี่ ข้างนอก
ค่ะข้างหลังค่ะเดินเข้ามา
เอาเขาไปนั่งเขาไปนั่ง ฮะ แล้วก็
ขาเปิดไฟอยู่
ฟ้าเขามาเล่นพี่มิโตะ
บีมานี่เร็วพี่หมิวเรียก
พี่มิว
มาแล้วมาแล้ว
ศิลปินแพมเพิร์สมาแล้ว
ศิลปินแพมเพิร์ส
ใครจะให้ตังค์มันไม่ต้องนะฮะให้แพมเพิร์สอย่างเดียว
ไม่ได้ค่ะ
บอกเมื่อเช้าบอกให้
บัดนี้สิ ไปจังไดบัดนี้มืออื่นจังได
บลู
ถามเราให้มันชัดเจนเด้อ
พ่อไปกับพ่อดีกว่า
เว้ยไปจังได๋ขอจะกลับพุ่น
บ่ได้ค่ะ
สิบ่ได้จังได
พ่อต้องไปกับหนู
ไปใส่
ไปหนองคาย
ไปทำหาพ่อมึงเหรอหนองคาย
ไป
สิเข้าโดม
เขาเฮ็ดยังก่อน
เอา ย่ามานั่งพี่เขามานั่งในพี่ย่า เขามานั่งพี่
เดี๋ยวป้าจะไปหาแนวกิน
ว่าอยากไปอ่ะ
ฮะ
ส่งเพลงให้พี่กดยัง
ยังเลยค่ะ
เออย่ามสิขืนยังส่ง
ส่งงาน
ส่งงานก่อน ร้องกี่เพลง นั่งเลยอู้
จ้าจ้าสมหวังเอ้ย จ้าจ้าสมหวัง
จ้าของเอ้ย
ฮะ
เป็นอิ่มอกอิ่มใจกัน
เอาคือหมินแหดแหดเขามานี่
สมหวังคืออิ่มอกอิ่มใจสมหวังกินข้าวบ่
สมหวังโบวินเด้
ได้ไหม ดูพี่วันใหม่ไป
มามาเข้ามาลูกมา เข้ามาเร็ว
ดูงานลูก
เออมาศึกษาดูงาน
มาอยู่กับยายนี่เร็ว
มามาหายายเร็ว
เราจะไปซื้อลูกโป่งก่อน
มาแล้วครับผม
เซอร์ไพรส์บ่พอ
เนี่ย
พ่อโจรน่ะเซอร์ไพรส์หนูหนูบ่รู้เด้อ
เอาจริงๆไม่รู้เหมือนกันนะ
หนูก็บ่รู้
คุยอยู่กับไอ้หมิวอยู่เนาะ
ป้าสมมาเหลื่อมแท้
เฮ้ คุยอยู่กับแล้วก็เห็นและโพดเอ้าอีหยังนี่หมิวว่าซั่น ก็เลยไอ้หมิวก็เลยรีบดู
ถ้าบ่จอดชาร์จแบตฮอนหมองล่ะ
แม่นบ่
อีก
ลุงเถียงกันกับลุงบอกเขาบอกว่าบ่ต้องชาร์จขากลับไปชาร์จลุงว่าบ่เป็นหยังเพื่อความอุ่นใจว่าซั่นว่า
20โลนึงเนาะ
พอจังหน่อยเอาแชทพอโจขึ้นมา
ไม่สบายหายแล้วใช่ไหมนี่
หายอาจจะยัง
ยังกินยาอยู่ไปหาหมอหมดเท่าไหร่
ใช่ค่ะกินยาอยู่ ไปหาหมอ
หลายแบงเทาอยู่หลายใบเทาอยู่
เออ
หลายใบอยู่ค่ะ
จริงเหรอใครจ่าย
จริงค่ะหนูจ่ายเอง
เหรอ
หรือว่าพ่อการจะช่วยจ่ายขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็มา
ฮะ
อ้าย
ค่าหมอ้
น่านโอ หนึ่งใบเทา เอาอีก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 
จ้า โอ๊ย
เอาอีกสองใบเทา
โอ๊ย
สุดยอดเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เออเออเอ
สามใบเท้า
สามใบเทา
อ
อ๋อเมื่อแล้ว
แถม
ไปเดี๋ยว
หายไปหายไป
แถม
แถม
หายหรือยัง
ว้า
งานนี้ต้องมีห้า
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกพ่อเอาอีกพ่อ
เอา
นั่น
ทำของพ่อสุบินนะ
โอ้
โอ้แน่นอนคุณพ่อสุบินเอาขอบคุณขอบคุณลูก
จะทำอะไรให้พ่อด้วย
ขอบพระคุณพ่อสุบินนะคะสำหรับ5,000คะแนนเด้อค่ะขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อค่ะเด้อค่ายาบ่
บ่รู้แล้วเพิ่นให้ค่ายา
โอ้ค่าแพมเพิร์ดโอ
ค่าแพมเพิร์สเออ้
ย
ซื้อมารถ10 ล้อหนึงพุ่นแล้วเนาะ บ่ได้
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกันใส่ด้วยน่ะ ซื้อ
เป็นกันใจ
เมียวแบ่งกันใส่แพมเพิร์ดเด้อ
ซื้อแพมเพิร์สมาแบ่งกันใส่ มาแล้วก็หมานเลยเนาะ
มาแล้วก็มาแล้วโอ้สุดยอด
หายเป็นปิดทิ้งแล้วใช่ไหม
หายแล้ว ซื้อของสแต็กป่ะนี่
โอ้หลายแห้งมันนี่ลูก
อืม
สุดยอดเลยมันนี่ของ
ย่าแบ่งกันนะ
เออแบ่งคุณย่าด้วยแบ่งคุณย่าด้วย
โอ้ยได้แล้ว
ให้ย่า4,000ค่ะหนูเก็บไว้ 1,000
โอ
โอ้นี่แหละ
้ ปา
สุดยอดอีหลีสุดยอดนะครับสุดยอดมาก
ด กดขอบคุณพอแล้วเด้อ
จ้าโอเคค่ะ
ปาดคุณจ่ายิ้มนะย่าให้
เออเออเออ
ย่าให้ย่าให้
ขอบคุณค่ะคุณพ่อสุบินจ้าให้สุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะเด้อ
โดนมวยนะ
เออ
ดูแลลูกสาวไปเรื่อยๆด้วยค่ะเด้
อ่า
อ
ครับพ่อสุบินสุดยอดอีหลี
เอาจากพ่อกันชัยอีก2,000ค่ะ
อีผากมึงเอ้ย มึงนั่งรถโดยสารไปเลยมืออื่น
อ้าย
พ่อจะไปบ้านแพงจริง
เอาแล้วใครจะไปส่งหนูพรุ่งนี้
พ่อจะเอารถ แล้วแต่หัวปอดมึงแล้ว
ปาโท
เงินกูก็ให้แล้วเนาะ
ปาโท
แล้วแต่แล้ว
ปาโท
สิมาเหี่ยวใส่รถข่อยบ่ได้เด้อ
โอ้ย
พูดน่ะ ในรถนี่สิติดแพร่เผยไปเลยไซส์ M ไซส์ L ไซส์หยังมีทุกไซส์เลย
เรียกเอา
เออมันเลือกเอา
ตอนขึ้นให้ใส่ก่อน
มีสุดบ่นี่มีสุดร้องเพลงมาบ่นี่
ไปเอากับพี่น้ำหวานค่ะ
อ๋อ
ไปยืม
อืม
โอ้ยอ่ะ
ไปคุยกับพ่อโจมันรู้เรื่องนะ เดี๋ยวพ่อจะไปคุยด้วย
เออ แปลกๆแล้วพอมันนี่ สมบังกระเป๋าให้นะจ้า เอาแต่กับอัน
สิไปรอบบ่บัดนี้
ไปจ้าพ่อไปไหม
บอ
ป้า พ่อไปค่ะ
ปวดเข่าปวดเข่าบ่ไปดอก
พ่อไปค่ะ
ฝากไปแต่งหน้าเขาสิไปร่ำถวายจังหน่อยนี่
ไป หนูบ่ได้ไป
<coughs> ป๊าดพูดนะ
ให้ยาไปแล้วเมื่อเช้านี้แล้วก็ให้ยาอีก
ให้ โอ้ให้ย่าดีแล้วดีแล้ว ย่าจะได้ไปซื้อวัว ซื้อหญ้าให้วัว
โอ้นี่ก็ได้หลายตัวเลยได้นี่
ไปย่าเฝ้ากระเป๋านะ
ไปเลาะเจ้าหน่อยมาแต่งหน้า
จ้าคนสวย
ไปหาถามจุดไปส่งสคริปต์แล้วก็ไปถามจุดที่ก่อนลูก
เออส่งสคริปต์ให้พี่กด
นี่เต้นเต็มที่ใช่ไหม
วันนี้เขาจะขอขึ้นเลยมันจะส่ง สาวเช็คได้ไหม
เออเศร้าเสกจังหน่อยพุ่นละ
ไปบอกไปส่งงานก่อนลูกไป
ไปบ่ไปแล้วก็ปวดเข่า
อุ้ยเบิ่งกันกี่
สวัสดีครับพี่วรชัย สุดยอดเลยพี่วรชัยเนี่ยไกลบ่
ฮะ
ไกลบ่บ่ไกลเมื่อคืนนอนใส่
นอนอยู่ไกลงาน
อ๋อไปน้ำตลอดปิดเทอมแล้วเหรอลูก
ยังครับเสาร์อาทิตย์
โอ้มื้ออื่นก็มื้ออ่านบ่
มื้ออื่นครับ
เอา ปัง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 สู้ไปด้วยกัน FC ของเขาก็หายหมดแล้วเนาะ <laughs> คิดถึงพี่น้อง <coughs> คิดฮอดพี่น้อง
พี่น้องฟินแลนด์เนาะ
โทรมาเรื่อยเลย มึง อันกูเลี้ยงน้ำโน่นนี่แล้วเลี้ยงดูดู
บ่มีผู้ใดเลี้ยงบ่ได้กิน
โอ้
<laughs> เราบ่อยู่แล้ว
ตาย ตายไปจากใจมั้ยล่ะเอามันหมานครับผมมันหมานครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม